นะอันนี้เราพูดค้างไว้นะฮะที่บอกว่าหลายคนอาจจะสนใจก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
และอย่ามองว่าคนที่สนใจเรื่องนี้เป็นคนขี้เกียจนะเพราะโลกได้เคลื่อนที่ไปแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเราพูดว่าขอทำงานที่บ้านก็จะมีคนส่วนหนึ่งรู้สึกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ขี้เกียจสินะฮะหรือแม้แต่องค์กรอาจจะมองคุณแบบนั้นซึ่งก่อนที่จะมา work from home ด้วยเหตุจำเป็นของการเกิดโควิดเนี่ยหลายๆบริษัทใหญ่ในโลกเขาให้ work from home กันแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นโดยที่ไม่ได้มีโรคติดต่อหรือโรคระบาดใดทั้งสิ้นแต่เขาเห็นว่าประสิทธิภาพเท่ากันแต่ดีต่อคุณดีต่อบริษัทดีต่อโลกทุกคนประหยัดหมดเลยแต่ได้งานเท่าเดิมก็คงจะเป็นวิธีการหลักคิดเดียวกันครับล่าสุดนี้มันกลายเป็นเทรนด์อีกอันหนึ่งนะครับของการทำงาน4วันต่อสัปดาห์กำลังมาแรง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะบริษัทในสหราชอาณาจักรคำว่าสหราชอาณาจักรคือมันไม่ใช่แค่อังกฤษนะฮะ มันอาจจะหมายถึงในเครือจักรภพอื่นๆด้วยเช่นกันที่เขามีการพูดถึงเรื่องนี้และเขาไม่ได้แค่คิดแต่เขาทดลองเลย นะครับว่าเอ๊ะ
อืม
การหยุดยาวขึ้นก็คือหยุดเพิ่มจาก2วันเป็น3วันและทำงาน4 วัน
อืม
จะทำให้พนักงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คือสมมติฐานในการทดลองครั้งนี้ก่อนนะครับพร้อมๆกับ
ค่ะ
work from home แล้วก็ work from anywhere เนี่ยเกิดขึ้นด้วยเช่นกันก็เลยกระโดดเข้าสู่เทรนด์นี้อย่างจริงจังขึ้นแล้วทำการสำรวจไปพร้อมๆกันกับบริษัท30แห่งโดยประมาณทำงานแบบนี้จาก5วันเหลือ4วันแต่มีข้อแม้นะจ๊ะ
ค่ะ อืม
ได้เงินเท่าเดิมนะ
<laughs> และอีกข้อแม้หนึ่งประสิทธิภาพของงานไม่ได้ลดลง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประสิทธิภาพการทำงานลดลงนั่นแปลว่าวันหยุดที่มากเกินไปทำให้ประสิทธิภาพลดลงด้วยแต่เขาค้นพบว่าที่เขาพยายามจะใช้หลักการนี้เนื่องจากว่าการทำงาน4วันนั้นโอ้ยประสิทธิภาพยังเท่าเดิมนะและเขาคาดหวังว่าควรจะมากขึ้นเพราะถือว่าพนักงานซึ่งเป็นกลไกสำคัญ
อืม อืม
เขาได้มีโอกาสพักผ่อนมากขึ้นใช้เวลากับชีวิตส่วนตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะยิ่งส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานล้ำเลิศอันนี้คือเขาหวังแบบนั้นนะคะเขาก็ต้องลองดูเลยเนาะเพราะว่ามันก็มีบางบริษัทที่ทำได้จริงๆนะคะและก็
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดเราจำได้นะคะ Green Morning Show เราเคยคุยเรื่องนี้กันไปเนอะตั้งแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแนวคิดของอินเดียก่อนที่อินเดียเนี่ยเอ๊ะทำ4หรือทำ3ดีเสร็จปั๊บเขาก็ไปสำรวจว่าแล้วคนที่ทำงานล่ะรู้สึกยังไงบ้างคนที่ทำงานหลายคนบอกเฮ้ยโอเค
อืม
happy เพราะว่า1ทำงานน้อยลงไงแต่เขาบอกว่าไม่อยากให้ใช้ทำงานคำว่าทำงานน้อยลงแต่เขาอยากจะให้ใช้คำว่าทำงานแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นบางคนถึงขั้นบอกว่าก็ดีในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำงานประจำเช่น4วันปั๊บมีเวลาเหลืออีก3วันเพราะ1สัปดาห์มี7วันอยู่แล้ว
อืม
ก็สามารถทำงานอื่นและสามารถจะ make money ได้ด้วย อันนั้นสุดแท้แต่การบริหารจัดการค่ะ
อืม แต่ต้องไม่เบียดบังงานหลักนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือลองคิดนะคุณต้องได้งานอย่างน้อย
ถูกต้อง
100% เหมือนเดิมเกิน 100% ได้นะแต่อย่างน้อยต้องได้งาน
ค่ะ ค่ะ
100% เหมือนเดิมแต่คุณจะใช้เวลาในการทำงานเท่ากับ
ค่ะ
80%
อืม
ของเวลาเดิม เพราะถ้าเทียบว่า
ค่ะ
5 วันเท่ากับ100 4 วันก็เท่ากับ 80 แปลว่าคุณใช้เวลา
ค่ะ
80% แต่ได้งานเท่าเดิม เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพต้องเพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
เขาทำการทดลองร่วมกับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และออกซฟอร์ดแล้วก็บอสตันอยู่นะครับ เขาเรียกโครงการนี้ว่า 4 Day Week Global นะครับก็ในปี
อืม
2022 เขาเชื่อว่าปีนี้แหละจะเป็นปีที่เป็นอนาคตของการทำงานในรูปแบบใหม่จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รัฐบาลของสกอตแลนด์และสเปน เริ่มต้นทำการทดลองแบบนี้แล้ว ซึ่งประเทศที่ออกตัวทำการทดลองมาก่อนหน้านี้แล้ว และเป็นการทดลองที่ใหญ่ที่สุดคือไอซ์แลนด์อยากไปมากเลย
อืม
ไอซ์แลนด์
<chuckles> อยากเที่ยวอยากเที่ยว
เขาทำการทดลองนะยาวมากตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2019 และพบว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่
อืม
ญี่ปุ่นกำลังทำการทดลองนี้เช่นกันที่ Microsoft ในสาขาประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
และพบว่าประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มสูงขึ้นถึง
อืม
40% จ้ะ
ค่ะที่สำคัญคือความมีวินัยก่อนหน้านี้ประเทศจีนซึ่งประเทศจีนเนี่ยเคยมีความเชื่อเสมอว่าคนเรายิ่งขยันยิ่งรวยคือยิ่งขยันยิ่งประสบความสำเร็จนะคะถ้ายังจำได้เขาจะมีสูตรของเขาคือ 9.6 ทำงาน 9 ชั่วโมงต่อแต่ละวันและใน1อาทิตย์ต้องทำงาน 6 วันถึงจะประสบความสำเร็จแต่วันนี้จีนเองยังหันมาเริ่มจะใช้มาตรการนี้แล้วเหมือนกันเพราะมันน่าจะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะนะพวกเราก็เดี๋ยวต้องลองดูค่ะประเทศไทยจะสามารถที่จะมีมาตรการหรือว่าเอ๊ะลองทำงานแบบใน UK ได้ไหม4วันต่อสัปดาห์จ่ายเงินเดือนเท่าเดิมนะแต่ขอประสิทธิภาพงานที่อย่างน้อยต้องเท่าเดิมหรือถ้าหวังไม่มากเกินไปควรจะเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับซึ่งบางทีจริงๆก็ไม่รู้สิเราก็ลองมอง หลายครั้งที่เราเข้าออฟฟิศเราก็แบบ เสียเวลากับการคุยเดินไปเดินมา <laughs> เยอะมากเหมือนกันและเสียเวลากับการเดินทางไปเดินทางกลับ
อื ม <chuckles> ใช
เดิน่ขึ้นเดินลงไปชั้นนู้นชั้นนั้นชั้นเนี่ยเรามีความต่อนยอนกันอยู่เยอะเหมือนกันถ้าเราฮึบขึ้นมาแล้วเราได้วันหยุดเพิ่มเอ้ยผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ก็น่าสนใจดีอยู่นะ
ค่ะใช่ๆนี่เมื่อวานพี่อ้อย
เป็นอีกหนึ่งไอเดียก็แล้วกัน
Green Morning Show.